สวัสดีครับ พวกเราทีมหมูตู้นะครับทำเกม Friend Liner แต่ละคนก็มาจาก สถานที่ทำงานของ หลายอย่างครับ คนนี้มีบริษัทของตัวเองครับ ส่วนผมก็กำลังทำงานของตัวเองอยู่ครับ ส่วนคนนี้ทำงานที่บริษัททอมสันรอยเตอร์ครับ ส่วนคนนี้ทำงานที่บริษัท AIS ครับ เกมนี้เป็นเกมที่ยังไม่มีใน Facebook ครับ แล้วก็เป็นเกมที่เอาดัดแปลงมาจากเกมคลาสสิกที่ชื่อว่า Qwixx ครับ ซึ่งเป็นเกมที่ออกมาเมื่อประมาณ 20 ปีที่แล้วนะครับ เป็นเกมตัดเส้นซึ่งมันจะมี ความเป็นเอกลักษณ์ของตัวมันเองครับ คิดว่าเกมไหนก็มีสิทธิ์ผ่าน เหมือนกันครับ แต่ว่าคิดว่าเกมเราน่าจะผ่าน เพราะว่าเกมเราน่าจะเป็นเกมที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดในทุกทีมครับ ก็มีเกมหนึ่งครับที่ก็ชื่อ Girls Panic นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่ตัดเส้นเหมือนกันครับอยู่ที่อาร์เคดสมัยก่อนเมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้วครับ แล้วเราได้เห็นแล้วก็ดูว่าเกมเนี้ยมันยังมีช่องทางอยู่ เพราะว่าเกมนี้ยังไม่มีอยู่ในตลาดปัจจุบันครับ ถ้าเรามาใส่พวก Social Education เอามาดัดแปลงใส่ mechanic ใหม่ๆนะครับมันจะเป็นอะไรที่น่าสนใจ แล้วก็ผมคิดว่าทุกคนต้องชอบแน่ครับ ก็รอเล่นได้เลยครับ เกมนี้สนุกแน่นอนครับ